ว่านรวยไม่เลิก เชื่อกันว่าบ้านไหนปลูกจะทำให้รวยตลอดไป เหมือนชื่อต้น และถ้าออกดอกเมื่อไหร่ เชื่อกันว่าเจ้าของจะมีโชคลาภมาเกยถึงที่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ วันนี้เราจะมาแนะนำว่านชนิดหนึ่งที่ นิยมปลูกกันมากนะครับ นั่นคือว่านรวยไม่เลิกนะครับ เขาบอกว่าจัดว่าเป็นว่านมงคลนะครับ เสริมโชคลาภ โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมความรวยนะครับ โชคลาภเรียกเงินทองรวมถึงกิจการงานด้วยนะครับ และทำให้การค้าขายให้มั่นคงและก็มั่งคั่งมากขึ้นนะครับ ส่วนมากจะนิยมปลูกประดับนะครับ ในกระถางตั้งประดับไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ในอาคารหรือห้องทำงานนะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจ และก็ผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ สำหรับลำต้นว่านรวยไม่เลิก มีลักษณะเป็นหัวนะครับ ซึ่งอาจจะพบเป็นหัวใต้ดินหรือโผล่ให้เห็นเป็นหัวบนดินก็ได้นะครับ หัวว่านนี้ไม่มีลักษณะกลมสีเขียว อมขาวนะครับ ล้อมรอบด้วยกาบใบนะครับ ส่วนปลายหัวแหลม เนื้อหัวภายในจะมีสีขาวนะครับ ส่วนใบนั้น ก็จะออกเวียนสลับกับรอบหัวนะครับ ไม่มีรูปหอกนะครับ โคนใบสอบปลายใบก็แหลมแล้วก็โค้งลงด้านล่างนะครับ ใบยาวประมาณ 15-25 เซนติเมตรนะครับ กว้างก็ประมาณ 3-5 เซนนะครับ ขอบใบเรียบนะครับ แผ่นใบนั้นก็จะมีสีเขียวอ่อน และแผ่นใบด้านบนมีจุดปะสีเขียวเข้มหรือสีเขียวอมดำกระจายเป็นจุดทั่ว แผ่นใบเลยนะครับ ส่วนดอกนั้นก็ ออกดอกได้ตลอดเมื่อถึงช่วงอายุนะครับ ดอกออกเป็นช่อแทงออกจากปลายหัวนะครับ ประกอบด้วยก้านช่อดอกกลมนะครับ มีสีเขียวอ่อนนะครับ ยาวประมาณ 10-20 เซนติเมตรนะครับ ปลายช่อดอก ประกอบด้วยดอกเรียงซ้อนกันจำนวนมาก ดอกอ่อนมีลักษณะกลมนะครับ มีสีขาว เมื่อดอกบานกลีบดอกจะแผ่ออก แผ่นกลีบดอกก็จะมีสีขาวนะครับ ว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้อวบน้ำนะครับ ตระกูลเดียวกับกระบองเพชรนะครับ ชอบดินร่วนแล้วก็ชอบแดดไม่จัดนะครับ แล้วก็มีการระบายน้ำได้ดี ลักษณะของใบจะนิ่มๆนะครับ เหมือนยางด้านบนจะมีจุดๆสีเขียวเข้มบนพื้นใบสีเขียวอ่อนเหมือนใบเป็นรอยช้ำนะครับ การดูแลรักษาก็ง่ายมากมากเลยครับ แค่ให้แสงแดดลำไรลำไรส่องถึงต้นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเพียงวันละครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ เชื่อกันว่าบ้านไหนปลูกจะทำให้รวยตลอดไปนะครับ เหมือนชื่อต้น แต่ถ้าออกดอกเมื่อไหร่ เชื่อกันว่าเจ้าของจะมีโชคลาภมาเกยทีเดียว ว่านรวยไม่เลิกนี้ก็จะมีคาถากำกับด้วยนะครับ เป็นคาถาสำหรับใช้ในตอนปลูกนะครับ และเวลารดน้ำนะครับ ตั้งนะโม 3 จบแล้วท่องคาถา3 จบ คำว่ามหาลาโภ โหตุ ภวันตุเมนะครับ ครับคาถานี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ใครจะท่องหรือไม่ท่องก็ได้นะครับ แต่ถ้าทดลองแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ครับ หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยกันทุกๆคนนะครับ เหมือนชื่อว่านรวยไม่เลิกนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ จะได้ มีคลิปดีๆ เอามาเสนอให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ